จ้า มาอีกแล้วเด้อจ้าเด้อ แต่ว่า ตอนนี้มันจักทุ่มว่าสองทุ่มสองทุ่มกว่าแดดยังเครื่องผ้าอยู่ นางก็เฮ็ดใส่ปุ๋ยครวนดินเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วละมื้อนี้งานหลาดงานหลวงเฮาจะให้ขาดตกบกพร่อง เป็นกุลสตรี เป็นหญิงเหล็ก อย่าให้เขาว่าได้ ว่าสะใภ้ตุรกีนี่ขี้คร้านบ่ได้ดอกค่ะอีนางบ่ยอม มันก็แตกตัวมาใส่ปุ๋ยจ้าบ่ใส่บ่ได้ดอกบ่ต้องเร่งแหน่ฝนก็ตกมื้อเว้นมื้อมื้อวานตกมื้อนี้บ่ตกก็เลยได้มา อันนี้ก็ดินยังซุ่มยังเสื่อนอยู่ว่าอย่าหดน้ำเด้อที่รักเอ้ยแล้วก็อดบ่ได้มื้อนี้อีนางก็มายอง <coughs> มายองตัวนี้ตัวนี้ยองใบข้างล่างมันออกเนาะมันหงำสนีนางบ่เฮ็ดก็บ่ได้ดอกจ้ามะเขือยาวก็สิได้กินอยู่ดอกเพราะว่าก็สิฮ้อนอยู่ดอกเดือนหน้าเดือนฮื้อนี่ออกเร็วๆเด้อลูกหลานเด้ออย่ามีแมงบงมากินเด้อบ่ทันเห็นแมงบงจักตัวอยู่สันเห็นแมงบงตัวใหญ่ๆแมงบงก็เล่นอีนางก็เต้นโดะเต้นโดงแล้ว อีนางเป็นคนย้านแมงบง แต่ว่าแมงบงอย่างอื่นเพิ่นบ่ย้านเด้ล่ะอืมเห็นบ่ผลงานของนางอ่าต้องปิดใบในเหงามันออกเนาะมันหงำอืมเป็นสวนขึ้นมาเติบนึงอยู่ เออแล้วมื้ออื่นว่าให้เพิ่นเฮ็ดอันข้าวโพดหม้องนี้นี่ให้เอาเอาศอกนี่ตัดออกหมดให้มันเป็นแปลนฟังเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วโอ้โหเจ้าก็แม่นเป็นธรรมศาสตร์คักเนาะ <laughs> เป็นธรรมศาสตร์ของนางจ้านางมาในแบบธรรมศาสตร์ตัวมื้อนี้เวลาป้าข้าวโพดเพิ่นสิกินอยู่เด้อนี่ให้เพิ่นตัดออกตัดอ่านั่นใส่ปุ๋ยไปละนี่เด้เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะบอกว่าตัดฟางๆมันออกเด้อที่รากมันจะสิเป็นฝักให้เธอบ่ซั้นมันงำเด้ว่าจั่งซี้อืมบอกว่าอย่าหดมันเด้อมื้อแลงฝนก็ตกอีกแล้วเพิ่นก็ยังหดอยู่อืมโอ้อารมณ์ดีเนาะเราก็เฒ่าแล้วเด้เฮาก็เฒ่าโอ๊ยว่าเห็นจั่งใดจมแต่ว่าแต่คิดว่าแต่เจ้าของงามตลอด <laughs> มื้อนี้มาแบบเบิ่งแหน่นี่หูบ่คือกันบ่นี่ดำปื้อๆเลยนี่เขียวเลยกูมาเขียวนะ Schwarz
Wer ich? Du?
เวียโอ้ my god
Sonne, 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 Sonne.
โอ้ย
Sonne.
หน้าแลคือกันยังสิมาถามผู้ใดล่ะเพิ่นว่าจำเจ้าของก็บ่ได้โอ้ <laughs> นางเหมือนความเบา ที่หน้าสิมาขุดที่หน้ามันมันมาถึงฤดูขุดเออเออเมืองที่ละเงาบักใหญ่หนึ่งน้องบ่ตองขวัญใจไหลหนุ่มบ้านนาเมื่อตอนละอ่อนนั้นเล่าสองเฮาละเคยเล่นด้วยกันปีกไปปีกมาโอ้ยบัวหิมะกับดอกบัวตองนี่มันแม่นบ่ดอกล่ะคิดว่าดอกผู้ใดฮอกต้นหิมะล่ะต้นนี้นี่นี่ต้นหิมะบัวหิมะเออพ่อเถอะเมื่อเถอะอย่าหดหลายไปบอกอืมตกลงกันเลยได้ว่าอย่าหดอดบ่ได้นี่ละชีวิตของหญิงมือมือก็บ่ได้เศร้าจักเทื่อมื้อวานก็ได้ผักชีไปประกำบางอย่างหนึ่งเฮ็ดตัดผักชีเฮ็ดแยกใบแยกหากแยกเฮ็ดสามกอกสามเกลือบ่ได้เศร้าเนื้อเพื่อนในฝูงเพิ่นดอกยังมันบ่คือหมู่แท้บ่ได้รับได้นอนดอกค่ะไปบักแตงก็หลายหน่วยละ Hast du schon etwas geerntet? Gurken.
Ja.
Hast schon ein paar Mal gemacht?
Ja.
ได้ได้กินสามหน่วยละด่างโอ้ยพันธุ์นี่มันเป็นบักบักมันบ่แม่นบักพันธุ์ตรงมันเป็น
Hier, hier.
พันธุ์แบบมีหนามหน่อยนึง
Von, von da.
Wie viele Stück hast du schon genommen?
Ah, vielleicht zwanzig Stück.
โอ้ zwanzig Stück schon โอ้ยยี่สิบหน่วยแล้วเพิ่นมาเพิ่นเก็บไปกินโอ้ยมันกระดกอยู่เลยล่ะข้างล่างมันก็เต็มอยู่ให้เรากินเถอะนางเสียเดี๋ยวสองอาทิตย์เพิ่นก็บ่อยู่แล้วก็เสร็จนางตัวไปตั้งเออ Wie viele Wochen machst du Urlaub?
Äh, sechsundzwanzig Tage.
Wie sechsundzwanzig Tage. Wie viele Wochen?
Ja.
sechsundzwanzig. Drei Tage,
Ungefähr
drei Wochen.
dreieinhalb Wochen. Dreieinhalb Wochen.
Ja, fast fast vier.
Fast vier Tage.
Ja.
Richtig. Vier Tage fällt.
อืมผู้ใหญ่บ้าน
Ich komme wieder ab fünften.
ผู้ใหญ่บ้าน
Ab vierten komme ich wieder zurück.
นี่เนาะ
vierter neunter.
จะ
vierter neunter komme ich.
โอเค มากลับบ้านเฮาโอ้
vierter neunter.
<laughs> หน้าเขียวนำกันมื้อนี้เขียวเนาะเพิ่นว่าผู้ใดล่ะเพิ่นว่า <laughs> โอเคแค่นี้ละ